โอเค มาดูเขาบอกว่านักเรียนทำไมครับม.6 มีอยู่ n คน เมื่อจบการศึกษาครับเงินส่วนกลางของห้องทำไมครับเหลืออยู่เท่านี้เหลือนะจึงนำไปซื้อเสื้อรุ่นตัวละเท่านี้เอามาแจก คนละ1ตัวแสดงว่าคนละ1ตัวแสดงว่ามีทั้งหมดกี่คนนะ n คนงั้นแสดงว่าพี่ได้ละ235คูณ n ป่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้นะเหลือเศษป่ะแล้วนำเงินที่เหลือมาแบ่งคืนคนละเท่ากันแปลว่าเหลือเศษเนาะ
ใช่
งั้นแสดงว่าก็คือ
อืม
6,500 คนลบกับไอ้ก้อนนี้ก่อน ลบเสร็จแล้วปุ๊บไม่พอทำไงนะ เอาไปแบ่งคนละเท่ากันก็คือ
ส่วนเอ็น
n ป่ะ
อืม
ไหมจะได้เงินคนละแป๊บนึงนะจะได้เงินปรากฏว่าได้เงินคืนคนละ n บาทด้วย แสดงว่าเท่าหาร n ปุ๊บก็จะได้ n เลยถูกไหม เขาถามว่าข้อนี้จำนวนคนคือเท่าไหร่ก็คือแก้สมการก่อน
ครับ
โอ้โหเลขแม่งหนักว่ะ เพราะฉะนั้นพี่จิวได้ละเมื่อกี้เราตั้งแล้วอันนี้ไม่ยากความยากอยู่ที่ตั้งสมการตอนแรกครับ พอตั้งได้เสร็จปุ๊บเท่ากับปุ๊บ n กำลังสองย้ายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทันที บวกด้วย235 n ลบ 6,500 ป่ะ
อือฮึ
แยก2วงเล็บครับ อันนี้พิงได้ไหม
ได้เป็นลบยี่สิบห้า
แยกไม่ได้ ถ้าแยกไม่ได้ไม่ต้องฝืนนะใช้สูตรได้เลย
ลบ 25กับ260
ลบ 200เท่าไหร่นะ60อ่ะ
อือฮึ
บวก260
ลบ25
ลบ25แป๊บนึงนะพี่จูขอเช็คก่อนนะ โอเคถูกครับพอชั้นพี่ได้ละ n ก็จับแต่ละก้อนเท่ากับ0ครับ n ของพี่ได้ลบ260กับอะไรนะ25ป่ะ
ห้า
โอเคครับงั้นแปลว่าพี่จิวได้เป็นตอบ
ข้อสอง
25เนาะก็คือตอบข้อ2ครับที่อยู่ระหว่างตรงนี้ครับ